you RAP ê lênh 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 đứng lênh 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 จะห้าแฉมก็มีลล้วแล้วกุมแล้วหลวงพ่อมาเล่นนำหลว่มาเล่นนำ ไปก็คือก็บ้อง่บบคนได้กินเล้ยมน้วกมันจะน้าลอยชมพวกเราเล่นแบบ